ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก มีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมใน2อำเภอคือ อำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยาง เป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงลำดับที่ 39 และเป็นโครงการหลวงลำดับสุดท้าย ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรดำเนินงานพัฒนาพื้นที่สูง เพื่อพลิกฟื้นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยปัญหาป่าเสื่อมโทรม การบุกรุกทำลายป่า และการปลูกพืชเสพติด โดยดำเนินงานตามรูปแบบและแนวทางโครงการหลวงโมเดล ในการพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวในพื้นที่ ด้วยการส่งเสริมอาชีพที่สุจริตให้แก่ราษฎรในพื้นที่ที่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอด การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในท้องถิ่นห่างไกล ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จึงเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัย จากพื้นที่ที่มีปัญหาการคมนาคมยากลำบากต่อการเข้าถึง ราษฎรมีรายได้น้อย การดำเนินงานจึงเริ่มจากจุดเล็กๆ ของการศึกษาวิจัยและพัฒนา เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกร จากระยะเวลา 8 ปี ในการดำเนินงานของศูนย์ สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่เขาหัวโล้น ให้เป็นพื้นที่สีเขียว ปลอดจากการปลูกพืชเสพติด ปรับเปลี่ยนเป็นแปลงพืชผัก ไม้ผลเขตหนาว อาทิ กาแฟ อะโวคาโด อันเป็นพืชเศรษฐกิจ จนสามารถสร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีแก่เกษตรกรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการเกษตรที่ช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ โดยให้ราษฎรอยู่ร่วมกับป่าอย่างสมดุล อาทิ การสวมหมวกให้ดอยด้วยการปลูกกาแฟร่วมกับป่าไม้ การเกษตรมูลค่าสูงด้วยนวัตกรรม โดยการปลูกพืชในโรงเรือนที่ช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับราษฎร การส่งต่อองค์ความรู้ให้แก่เยาวชน เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน จึงนับเป็นสิ่งสำคัญที่นอกจากจะเป็นกำลังในการพัฒนาชุมชนแล้ว ยังช่วยลดปัญหาการโยกย้ายถิ่นฐาน เพื่อออกไปแสวงหารายได้ต่างถิ่นของเยาวชนวัยทำงานได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสร้างชุมชนให้เป็นชุมชนที่พัฒนาในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เมื่อก่อนนี้ถามว่าเพราะอาชีพหลักของหมู่บ้าน ก็จะเป็นการทำเกษตร ส่วนหนึ่งก็ทำนา ส่วนหนึ่งก็ทำไร่หมุนเวียน หลังจากว่างงานจากไอ้หน้าแล้งเนี่ยก็ไม่มีงานทำก็ว่างประมาณนี้ครับบางคนก็ อย่าเยาวชนก็อาจจะไปทำงานในเมืองบ้าน แต่ว่าตอนนี้กลุ่มคนที่สนใจ เข้ามาทำงานในโครงการหลวงก็มีรายได้ และก็มีงานต่อเนื่องตลอดนะครับ
กลับมาอยู่บ้านเยอะขึ้นครับ เพราะว่างานมีเพิ่มขึ้นครับ จากสมัยก่อนนี่จะมีแค่ ปลูกข้าว ไถไร่ไถนาแค่นี้ครับ เดี๋ยวนี้ก็ปลูกสับปะรดปลูกผักครับโครงการหลวงส่งเสริม รับซื้อทุกอย่างครับ
เกษตรกรได้มีอาชีพเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็แบบเขาสามารถที่จะรู้ว่าหนทางในการที่แบบจะประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป คือจะต้องไปในทิศทางไหน ในฐานะที่เป็นเยาวชนหนูก็คิดว่าก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นที่แบบจะร่วมกันแบบเรียนรู้ไปกับผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนะก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมูลนิธิโครงการหลวงมากนะคะ คือที่ได้เข้ามาให้ความสำคัญกับชุมชนที่เป็นแบบพื้นที่ห่างไกลอยู่ในถิ่นทุรกันดารแบบนี้ค่ะ
ง่ายๆอย่างผมก็คือเป็นชนเผ่าเนาะชนเผ่าปากยอ แต่ว่าในท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรานะครับเหมือนอยู่ในป่าในดอย ตอนนี้ก็สิทธิบัตรประชาชนเราก็ได้เหมือนกันจากโคข้างล่าง
ซาบซึ้งใจครับ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงครับเพราะไฟฟ้าก็ดีถนนก็ดีครับมา บางทีก็ตั้งตัว <laughs> ไม่ถูกด้วยครับดีใจมากเลยครับ
ทั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ปรับปรุงพัฒนาศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ติดตามความก้าวหน้าในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ เพื่อให้การดำเนินการช่วยเหลือราษฎรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเตือนให้หน่วยงานภาครัฐเร่งดำเนินงานพัฒนาในด้านต่างๆแล้ว ยังทรงคำนึงถึงความรวดเร็วเร่งด่วนในการช่วยเหลือราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนำมาสู่ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ มุ่งสู่เป้าหมายตามพระบรมราโชบายและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาที่ทำให้เห็นว่า แม้หมู่บ้านเลอตอจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล แต่ไม่เคยถูกลืมเลือน ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงตระหนักถึงความอยู่ดีมีสุขของราษฎรชาวไทยทั่วทั้งประเทศ สมดั่งพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป